สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม วันนี้มารีวิวกันนอกสถานที่นะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าจากมหาสารคามมากๆครับผม วันนี้ จัด ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย เป็นงานสั่งทำนะครับคันนี้นะครับ คันนี้เป็นโรบาร์งานสั่งทำนะครับ ไว้สำหรับบรรทุกเหล็กนะครับ ตัวเหล็กใช้เหล็กหนาขนาด 2 มิลนะครับ งานเป็นงานชิ้นเดียวนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะถอดได้นะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถอดได้นะครับ ไว้สำหรับ บรรทุกของนะครับ สำหรับรถโฟล์คลิฟที่จะยกของขึ้นรถถอดตัวนี้ออกได้เลยสบายเลยนะครับผม เหล็กหนาๆ ลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0961290748 นะครับ มีอีกชิ้นหนึ่งเป็น บันไดข้างตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ ตัวนี้ก็เหล็กหนา 2 มิลนะครับ งานเป็นงานชิ้นเดียวนะครับ ไม่มีดังนะครับ ส่วนมากถ้าเป็นงาน 2 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเสียงดังนะครับ ส่วนมากนะครับ ตัวนี้งานชิ้นเดียวนะครับ แข็งแรงนะครับผม ปูพื้นด้วยตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ หนาๆนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ